ครับสวัสดีพี่น้องเอ่ยซ้ายสู่ทุกคนครับ อ่าน่าจะขอสวัสดีตอนเช้าเช้าวันเสาร์ครับพี่น้องครับมื้อนี้ทำงาน วันฮอดฮอดฮอดวันเสาร์พี่น้องเนาะ ทำงานถึงวันเสาร์พี่น้อง หยุดวันอาทิตย์มื้อเดียวพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา วันนี้มากินข้าวกับน้าจ้าครับน้าจ้าก็มีหยังหลายมื้อนี้น้องพี่น้องครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ มาครับมามากินก้อยหมูนะจ้าครับมื้อนี้ แกะไปเลยพี่น้องนะ ก้อยหมูครับก้อยหมู โอ้ขออนุญาต ฉีกเลยพี่น้องเนาะ มันสาดพี่น้อง เอ้าเนาะเฮียเอ้ย อืม ใส่หมูมันตายพี่น้อง เต้นลงไวหลุดพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้นะจ้าบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องซื้อข้าวเหนียวมากิน ตื่นสวยวันนี้ตื่นสวยหนาวพี่น้อง ห่อละห้าบาทพี่น้องมา มันก็มีผัก ผักตูมนะผักตูม แซ่บๆพี่น้องนะ หอมๆเลยพี่น้องมาเอาพี่น้องมาเดี๋ยวหลายพี่น้องมา เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บก่อน เอาเราก็ลุยเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้เนาะ อืมคือหมักเหี่ยสินะพี่น้องนะ ยกไปมาเหี่ยซะพี่น้องเลย นี่บักทั่ว พี่น้องมากินข้าวนะจ้าครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สดใสพี่น้องว่างพี่น้องว่าง คนน่าหยุดหลายพี่น้องวันนี้ ตื่นสวยพี่น้องไว้หนึ่งเขา ช่วงที่อากาศดีพี่น้องเอ้ยนอนนอนนอนหลับสบายดี อืมหอม ผัดบีบีพี่น้องเอ้ย มันขึ้นเป็นไข่พี่น้อง มันข้าว มันจะเป็นไข่ละ เป็นเมื่อยเป็นล้าพี่น้องเด้อ เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่เนี่ย รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย หน้าหนาวแล้ว นี่นะจ้าเป็นเป็นกำลังใจทุกทุกคนทุกคนนะพี่น้อง สู้ๆนะพี่น้องเด้อ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้อง แซ่บ เข้าท่าพี่น้องเด้อ วันนี้ผักพี่น้องแซ่บหมด กินกับแจ่วแซ่บเลยที่ผักพี่น้อง สำหรับเราเจ้ามีหยังหลาย กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องนะ กินเพื่อประทังชีวิตเจ้าของ ในวันต่อไปพี่น้อง ดูแลสุขภาพดี การขับรถขับลาก็ดีพี่น้องเนาะ มีอุบัติเหตุหลายอย่างพี่น้อง สำหรับวันนี้นะจ๊ะก็ ฝากกดติดตามนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่ก้อยหมูพี่น้องนะ ครับเป็นในการสวัสดีครับ